สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะ มาค่ะมากินข้าวแลงกับแม่พวงนะคะเด้อ วันนี้แม่พวงอันอ่อม อ่อมพวงไข่แม่จ้ะ อ่อมพวงไข่ น้ำขุ่นอ้วยย่วยใส่อันผักชีกับผักบัว เห็นบ่เนาะมัน นี่แม่จ้ะ อ่อมพวงไข่พะนะโอ้ยสิบ่เหี่ยซะวะเฮาก็แล้วเด้อจ้ะ แม่พวงนี่เน้นผักบ่คนหุยๆบ่ล่ะเห็นคนหุยๆบ่แม่พวงนี่เน้นผักขนาดเลย อันนี้ขนาดอ่อมครึ่งหนึ่งเด้นี่ บ่อ่อมเบิด เขาก็จะมันหลายเนาะ มาได้อจ้ะเด้อ มาได้อพี่น้องปองไปมากินนำกันบ่ผักซี่นี่แม่พวงมาผักซี่ เว้ยเอ้าคือบ่ได้เอากระดาษมา บ่มีลูกโดดเนาะโอ้ย จะมันแซ่บอุบาทอุบายเนาะ เสียดายบ่มีลูกโดดพี่น้อง อืม แซ่บหลายแซ่บแซ่บ นี่ขนาดอ้อมครึ่งหนึ่งได้หลายหลายโอ้ย อืม เสียดายบักพริกเด้อ นี่พวกลืมเอาพริกมาโอ้ โอ้ยเขาเงี้ยซะแล้ว ใส่อ่อนมัน อืม อืม ไตไก่ ไข่อ่อนอ่อม แม่พวงซื่นสมผักเสียนมามื้ออื่นสิตำบักแตง ขาดอย่างเดียวบ่มีลูกโดดพี่น้อง แม่พวงชอบผัก แซ่บ อ่อมพวงไข่อีเนาะ เพิ่นว่า อ่อมพวงไข่อ่อนอีเนาะจ้ะเนาะ อืม อ่อนๆยิ่งกว่ามันเหนียวมันอ่อนเดียว ตับ กินจั่งใดก็บ่เบิด อืม อืมหัวใจคือใหญ่นะ อืมอืม อย่างวิดีโอมันตัดจ้ะ <coughs> เพราะมันมันมันเบิ่งบ่ค่อยชัดแม่พวงย้าน <coughs> ย้านวิดีโอมันตัด ก็เลยเบิ่งเรื่อยๆ อืม อันนี้อันนี้เหนียวน้อยๆ พอละ น้ำมาหลาย ห่อบางใหญ่ อันนี้มันสิหาเหนียวจักหน่อย ไตไก่ บ่ค่อยมัก มักผัก ลืมลูกโดดโอ้ยตาหน่ายอะ อร่อยมาก บ่เบิดพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้แม่พวงก็มากินสู้พี่สู้น้องนะจ๊ะเนาะ อ่อมพวงไข่อ่อนใส่ผักบัวใส่ผักซี่แซ่บแซ่บพี่น้องขาดลูกโดดอย่างเดียวนะคะเนาะกินแซ่บกินนัวเขาเบิดจังว่าหลายถุงใหญ่ๆเลยอยู่ครึ่งพี่น้องแม่พวงกินข้าวอร่อยมากเลยวันนี้กับข้าวแบบ ถูกปากมากเลยสมกับการรอคอย อ่อมพวงไข่อ่อนค่ะอร่อยมากเลยค่ะ แม่พวงขอขอบคุณหลายๆนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะที่เข้ามารับชมแม่พวงนะคะเนาะ แม่พวงขอฝากช่องแม่พวงกินแซ่บอีหลีนำเด้อจ้าเด้อ แม่พวงขอขอบคุณหลายๆค่ะเด้อสำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ